ตัวอะไรวะ
วันนี้คุณมี Aya ส่วนตัวแล้วหรือยัง ผมก็ยังไม่มีนะครับ เพราะที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยคือ Aya สาธารณะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
วันนี้ตีป้อม ROV ถ้า Aya ใจร้าวขี่ใครในเกมจะต้องขี่ในชีวิตจริงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เจ็บปะเจ็บปะ
เอากูไอ้กูจะขี่หัวพวกมึงอีก มึงโดนกูขี่หัวแน่ มึงโดนกูแน่
ขี่ แทงรู้เหม็น
เฮ้ย
อย่านะ อย่าเปิดนะ ขึ้นเลย
กูยืนขึ้นเลย
ไอ้ยา เดี๋ยวจะมาดูว่าวันนี้ใครจะโดนฉันขี่
ขี่มาเลย
และ Aya ที่ดีก็จะเป็น Aya Execute
เพน Aya ว่ะแต่เขาไม่มี skin พูดได้ไหม
เขาไม่มี skin ใหม่ Aya และ Aya นี่ก็เป็น skin ฟรีด้วยนะครับอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะครับผมมีเสียงพากย์ไทยด้วย
มาเป็นเพื่อนกันเถอะลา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 
มันเป็น Aya เหมือนกู เดี๋ยวมึงเจอ double Aya
Aya หรือจันแดง
แต่กูเป็น skin เจ็ดปีไอ้ ยังไง skin ใหม่เว้ย
Aya ตัวนี้ดีจังมาแล้ว
มากูไปก่อนแล้ว
กูขี่มอไซค์หนีมา
เฮ้ยกูขี่ก่อนกลับมา กลับมา
อุ้ยเปิดหน้าให้มีกันเลยย้อน
ไปแล้ว
เฮ้ย Aya เลือกใครเอาเลือกกูเลือกกู
ไม่ได้ครับมึง
แกไม่รอดแน่เลือกกู มาแล้ว
หมาไม่ทักไม่ทาย เกลียดจริงเชียร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันมันเหมือน
คืออะไรวะ
อ๋ออันนี้ skill ที่สี่ของ Aya หรือเปล่าท่าเมื่อกี้ ไปครับ โอ้ Aya ช่วยลงมาตีหน่อยก็ได้นะครับ
อ๋อได้ครับเอาขึ้นไป
โอเค
เอาขึ้นไป
โอเคแล้วค่อยขึ้นใหม่
เฮ้ยเจอมวยว่ะขอหนัก
จัดไป
ได้
เน้นมวยเน้นมวยเน้นมวยขอร้องเลย
ไม่คุณเอาเสร็จอีกแล้วไม่คุณเอาเสร็จอีกแล้ว ไอ โอ้โอ้
คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
พี่ผมว่าพี่วีคิดถึงพี่
พี่พี่พี่ได้ค่ะ
พี่วีพี่วีคิดถึงพี่
สามวินาที
พี่วิจัดการจัดการมาใช้ไปแล้ว พี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็ก
มาแล้วชิคเก้นบี
ไม่ผมไปก่อนผมหนีผมไปก่อน
ชิคเก้นบีขอขี่
ไอ้ปิ๊กเกลือกู
โอ้ปิ๊กหนี
นั่งลง
Aya โดน Aya โดนขี่แกูว่าขี่
แล้ว กูว่าขี่ผิดทาง
จะได้
ไอ้ช่องบินช่องบิน
ตอกสดๆให้สะใจไปเลย
ช่องบิน ช่องกูบินแน่
อายะขอโทษ
ถ้ามึงมาขี่กูอีก
อายะอายะลงคนดีแล้วอายะกลัว
อายะแตก
อายะยังไม่ตายนี่นะทำไมดูเจ็บจัง
โอ้ยผมโดนผมโดน
ผมไปก่อน
ช่วยด้วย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 
มึงคิดจะหนีกูไปไหน
ปล่อยผมไปเนี่ยพี่
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยกูแม่งบินผ่านกูตาย
ทุกคนถอยนะ
เราขอโทษเราต้องขี่เธอต่อ เราขี่เธอต่อไป
เยี่ยภาระว่ะ
ระวังมันเอาเยอะ
ไม่มีอติชิคเก้นบี
ไม่มีไหวไหวไหว
คุณมีสกอยเป็นของตัวเองหรือยัง
ถ้าคุณไม่มีวันนี้เราให้เช่า
เราให้เช่าติดต่อมาได้เลยครับผม
โอ้ยไอ้มวย
ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
กูให้ฟรีคนยังไม่เอาเลยอุ้ยเบื่อแล้วคนนี้รุนแรงเกินไปดีกว่า
เหนื่อยเหนื่อย
ซิกแซก
อยากคิว
อันตีครับ
อยากคิวสุดหล่อจังเลย
โอ้ Dimension Breaker skin taste ดีครับฟู
ใครๆเขาก็เรียกผมว่าวัยรุ่นเทสตี้แห่ง ROV นะครับฟู
โอ้เย่
ไม่ทราบมีหวานใจกลับบ้านด้วยเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีแล้วก็ไม่อยากมีด้วยฮะ
อืม
เดี๋ยวขอลงก็ดึงเขาปวดขา
เฮ้ยมวยแม่งแม่นมากอ่ะ
ใช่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 
เออ
โอ้มาแล้วอาย่า
ไปแล้วครับมีติดแล้วครับ
สองรถ
วิอันติไปยังเพน เพนมันก็มีอาญาส่วนตัวแต่อาญาเราตึงกว่าปะ
ใครเขากล้าทำเจ้าอาวาสเหรอวะเนี่ย
เออทำไมไอ้เจ้าอาวาสมันไม่เล่นจินหน้าวะ
จะกินนะครับผู้
เออ
ยาเร่ยาเร่นี่แกก็เดินมาหาฉันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยช่วยด้วยจอดนี้กูว่าสกอยไปด้วยกันเลย
ไปรับแล้ว
อาญาอาญาประกาศกี่คอ
สี่คนสี่คน
อายาโดนลุม
ถ้าอายาตายอายาต้องนอนลง อายาตายอายาต้องนอนลง
ถ้าอายานอนเอาอายาอายาตายจริง
อายาตายจริง
โอ้ย
ไม่ใจเสีย
โอ้ยมันก็ตึงเกิน
อาญารู้แล้วการขี่ของอาญาเมื่อกี้อาจจะดีไม่พอ
ย้อนหลังปี
อาญาทำดีที่สุดแล้ว
ไอ้ต่อไม่ขึ้นไปบนเราโถไอ้เวน
อย่าอย่ามาเจ้า
อาญามาอาญามาแล้วไอ้มาคอเลย มาคอเลยอะไรแทงคอหอยกูด้วยไม่รู้
ฉันจะตามแกไปทุกที่
หรือว่าชัตเตอร์
เอาย้อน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 อายาสโลยาสโล เข้านะเข้านะเข้านะอายาเข้านะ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 ตาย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 เพนมาเพนมาเพนมาช่วยกูด้วยอายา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  อายาเออ
ส่งหลวงพ่อไปส่งหลวงพ่อไปช่วยส่งหลวงพ่อไปช่วยก่อน
โอ้ยตึงจังโว้ย
เปิดประมูลกระโปรงอาญาครับทุกคนประมูลเริ่มได้เลยครับในใต้คอมเมนต์เริ่มที่หนึ่งร้อยบาทบิดกันได้เลยครับเอาเราจนได้
เอาเราจนได้
พวกนี้กูเริ่มไม่ไหวแล้วนะอี
<laughs>
หรือคุณจะออกขี้ตีเองแล้ว
หลวงพ่อแรกเลนหลวงพ่อหลวงพ่อลงล่างเลย
โคตรแรงอ่ะเห็นนะ
สถานการณ์มันตึงเครียด
เห็นแต่แรงเกินอ่ะ
อุ้ยล่างแตก
เอาอายาไปขึ้นด้วย เงินเพนสี่พันห้าเว้ย มันมาแล้วอาญาเราต้องไปสู้กับเพนสักครั้งเว้ย
ไหวเหรอ
แต่เงินมันน็อกเราประมาณเท่าหนึ่ง
แค่มันบินผ่านเราก็ตายแล้วเมื่อกี้
แล้วแล้วพวกมันเล่นโหมดนี่มันเอาจริงกันยังวะ
ย้อนย้อนไม่ใช่ย้อนมวย
มวยมวยพี่
เออเกมมวยมวยจะตายแล้วเฮ้ยเรียกมาแล้ว
เพนมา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 
เอากูมากูมา
มีรังนะคะมีรังนะคะ
ฆ่ากันได้ป่ะฆ่าได้ป่ะเพนอะฆ่าได้ป่ะฆ่าได้ป่ะช่วย
เลือดมันไม่ลดเลย
ไอ้เหี้ยเลือดไม่ลดเลย
โอ้ย
เอ้ยอาญามันถืออึดจังวะ
โอ้ย
ไม่ไหว อาญาตาย
เบื่ออาญาฉลองเจ็ดปีเอาเอาลบตัวอาญาได้ไหม
เอา เบื่อหนูทำไมหนูไปทำอะไรให้
เพนมาแล้วเพนมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยไหว
มาแล้วพี่กายไหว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 พี่ไหว มันแรงจังอ่ะ
ไม่ ว่ากูขี่กูก็ตายด้วยเหมือนกัน
กูไม่ไหวแล้วพวกเราถมไปที่เพนนี้ชัดดาวแม่งน่าจะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มาผมว่าเราต้องรวมพลังว่ะ
กูโดน Feel the Sun hack map ด้วยปะเนี่ย
พี่เพื่อสันตาย
เราเราเราต้องรวมพลังพี่
เฮ้ยกูลืมไปกูต้องขี่หัวกันด้วยเอามานี่ไอ้หยาน
พี่ขี่ผมโอ้
ไอ้เหี้ยมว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 ย
หัวแตก
มวย
ผมหัวแตกช่วยด้วย
มวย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  solo queue มวย solo queue solo queue solo queue กูก็ตาย
อ่าโคตรหนักเลยสวยสวย ไม่ผมไปช่วยบนอีกเรื่องว่าสองทำไมอาญามันหนักเลยตัวนี้กินอะไรมาเนี่ย
เป็นอาญา skill ใหม่
โอ้ my god
skin ใหม่ค่ะ
สายไปสี่
กูมากูมากูมา
เฮ้ยเฮ้ย
วันไหน skill พี่ skill
ไอ้คิว
เอ้
ไอ้ขี่ขี่ครับคุณ
ย
อะไรอะไรขี่เลยขี่ขี่ขี่กู
พี่ คุณพี่ครับ
ขี่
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 ขี่แล้วขี่แล้วไป
โอ้ เออเออเออ
เย้ กูเริ่มงงแล้วกูขี่ใครแล้วคนนั้นตายป่ะเนี่ย
สัมภเวสี
อำเภอสีเพศสิบหกศูนย์
โอ้โหมึงตบกูเป็นไก่เลย
โอ้เพจก็เกิน โอ้โหมันแค่โดนผมก็ตายแล้วอะ
ผมไหว ผมไหวไม่กล้า
มันก็โดนผมก็ตายแล้ว
mega kill
คิว ไม่ยอม
อาญาใจเย็นอาญาใจเย็น
ไม่ยอม
มันบินไปแล้วพี่
เจอแอ๊กแอ๊กแอ๊ก
โอ้ยขี่ค่ะขี่ค่ะเฮ้ยจะตายนะจะตายนะ
เฮ้ย โอ้โห
มันมันไม่มีเกาะไม่มีเกาะใครก็ได้ซ้ำทีกูน่าจะโดนสวนตาย
แอ๊กจัด
late game เดี๋ยวผมโชว์ late game รอแป๊บ
โอ้กูต้องขี่ต่อด้วยว่ะ เหนื่อยจังวะไอ้
เหนื่อยไหวไหวผมไหวผมไหว
มึงขี่ใครเอามึงขี่กูตอนไหนเนี่ย
มวยมวยมวยตายมวยตายมวยตาย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปมวยมวยมวยก่อนมวย
มวยตายมวยตายมวยตายมวย
ตายตาย
เออ
ตายสวย
ไปเลยค่ะ
สวยค่ะอาญาเกมมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยไม่แน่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 เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ซ้าย
เกมมันเป็นของเราเลยเว้ย ได้ได้ได้เกมเป็นของแล้วเกมมันเป็นของเราแล้ว
ผมไปด้านขวาแต่ถ้าเพนบินมากูก็ตายแล้วก็ทิ้งอาญา
เดี๋ยวได้ออกกันเวทไว้
ตายคู่กัน
เราตัดเลือดนะครับ
เกมเป็นของเราแล้วเกมเป็นของเราแล้ว แกไม่รอดแน่ เฮ้ย
อาญาอยู่กับโอเคเพนโผล่บนตรงนี้ปลอดภัยอาญาถ้าใครโผล่มาเราได้โอเคนะครับ
เฮ้ยเล่นได้เล่นได้พี่วี เฮ้ยเฮ้ยมันลงมันลงมันลง
โอเคครับอาญาจะอยู่กับคนที่ตายน้อยที่สุดว้า
โอเคครับ ฮีโร่ไม่เป็นไรผมสวนผมสวน
อันเต้เอาไอ้
ไปไหนวะพี่
ไอ้เหี้ยมันโยก
ไหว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 
เร็วกว่านี้คิริโตะคุง
ไหวไหวไหวก็เลย
ผมไปผมไป อาญาเร็วอาญาเร็วอาญา
อาญาอาญาตัวอาญามาแล้วมาแล้ว
มาไม่ทัน
ขอโทษที่ตัว
เพนบุกเพนบุกอ่าตายคู่
มันก็ แรงเกิน
เจ็บสาม
ผีหลอกวิญญาณหล่อนจริง
เรามาพลิกเกม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงของ Aya เกิดของ Aya เกิด
ขอขอโอกาสขอโอกาสบอกไปขอโอกาส
มันตบกูเข้าป้อม เฮ้ยมันมันทรมานทรมานโอเค
เอาละมันเป็นตัว
ย้อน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 ใจแล้วยาวย้อน
เอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะ
เก้าวิพี่เกิดไป
อุ้ยมันโดนย้อนมันโดนย้อนมันโดนย้อน
สามวิสามวิสามวิทรมานกี่คลิปก่อนพี่เฮ้ยเป็นการ
Aya Aya กลับบ้านเลย Aya กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไปขี่เพื่อนเลย
เอาทิ้งนี้เลยเหรอ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งนี้เลยหรือ
โอ้โหโดดทีเดียวตายพระเจ้าช่วย
มาตีป้อมมาตีป้อมเฮ้ยสวยชัดดาวชัดดาวเปิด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 
ปืนปืน
ไปเลยไปค่ะไปค่ะ
มึงขึ้นกี่ตอนไหน
ไปค่ะขี่อยู่หัวแล้วค่ะ
เอามวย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 
มวยมวยตัวเดียวมวยตัวเดียวตรงนั้นน่ะมวยตัวเดียวเฮ้ยไปต่อรอให้แล้วไปต่อรอซื้อ skill
มวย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 ตายมวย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 ตาย ช็อตพี่เกมช็อตพี่เกม
ไม่ไม่ป้อมป้อมด่วนเลยจาน จานคีบล่างด่วน
เฮ้ยกายกาย
ล่างล่างล่าง มันม่วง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 กูงานแล้ว
ไหวไหว
โอเคเลื่อนเลยหนึ่งจุดควายเลย
Aya ขอโทษ
มึงไปไปย้ายทีมไป Aya นี่มันตัวแบบ
Aya ทีมเขา Aya ทีมเรา
เออ Aya ทีมเขาอย่างแก่งเลย Aya ทีมเรานี่ขึ้นใครคนนั้นตาย
เปิดประมูลนะครับ Aya ตัวนี้ใครอยากได้ประมูลได้เลยครับผมและจบที่ใครเดี๋ยวผมไปส่งถึงบ้าน โชคดีครับ
แป๊บนึงนะ
กูไม่เป็นละ Aya
ไม่ได้เดี๋ยวช่องมีเซนเซอร์ หรอ
ทีมกากไม่เกี่ยวกู
เป็นคนเยอะ
เหนื่อย ไม่ได้
จี เอ็ม ส่งจดหมายมาให้ผมผนึกมาอย่างดีเลยนะครับ มีตราเข็มกลัดโรงเรียนป้ายสุขสันต์ครบรอบเจ็ดปี ROV ฮึบผมอ่านให้ฟังโรงเรียนเวทมนต์ ROV มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะต้อนรับนักเรียนที่มีพลังพิเศษอย่างคุณในฐานะนักเรียนเวทมนต์รุ่นที่ สองพันยี่สิบสาม ยินดีด้วยคุณเป็นสมาชิกของบ้านฟ้าครับทุกคนตอนนี้เราได้มีกิจกรรมแจก skin ฟรีทางเซิร์ฟเป็น skin Aya ที่มีเอฟเฟกต์ skill เฉพาะแบบของใจร้าวทุกคนเป็น skin ฟรีที่มีเอฟเฟกต์สวยมากแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นี้ยังแจก skin ร็อกซี่ฟรีอีกด้วยแค่ login ก็ได้เลยว้าวในเกม จี เอ็ม เขาแจก skin ฟรีอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ Aya นอกจออย่างใจร้าวเนี่ยอันนี้ต้องประมูลครับทุกคน rare item เลยอันเนี้ย ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วเจอกันใหม่ครับ bye